จริงๆทิปไม่ใช่คนแต่งหน้าเยอะนะ ทิปแต่งหน้าไม่เยอะจริงๆประมาณ 4-5 นาทีก็เสร็จแล้ว คือคิ้วมันแทบจะไม่เป็นคิ้วแล้วอะคิ้วมันแทบจะเป็น สวัสดีเช้านี้ที่สดใสทุกคน อย่าเพิ่งแปลกใจนะว่าทำไมวันนี้ทิปมาเปิดที่โต๊ะเครื่องแป้ง เพราะว่ากำลังมีปัญหากับชีวิตตัวเองค่ะ ชีวิตตัวเองก็มีปัญหาเยอะแยะอยู่แล้วนะ แต่ว่าปัญหาของทุกๆวันไม่ใช่แค่วันนี้ทุกคน ก็คือมีปัญหาเรื่องคิ้ว ทิปว่าหลายๆคนก็มีปัญหาแบบทิปนี่แหละเรื่องคิ้วอะจริงๆทิปไม่ใช่คนแต่งหน้าเยอะนะ ทิปแต่งหน้าไม่เยอะจริงๆประมาณ 4-5 นาทีก็เสร็จแล้ว ไม่เยอะไปกว่านี้ เนี่ยปกติหน้าแห้งใช่ไหม หลังจากสกินแคร์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทิปก็ใช้น้ำแร่ฉีดอันเนี้ย ทิปใช้ของ MAC เสร็จแล้วก็ลง tint นะ เป็น base รองพื้นก่อน แล้วก็ cushion ค่ะ แล้วก็แป้งพี่แม็กนะคะ ตบท้าย แล้วก็ที่เขียนคิ้วเมื่อก่อนใช้ Bobbi Brown แต่เดี๋ยวนี้ใช้ Brow It อันนี้น้องฉัดต้องเข้าแล้วนะ นางก็เขียนดีนะ แต่ว่าคิ้วที่ฉันเองนี่แหละที่มีปัญหา ถ้าสังเกตดีๆนะ จะเห็นได้ว่าทุกคลิปอะหัวคิ้วทิปอะไม่เหมือนกัน เพราะว่าทิปเป็นคนไม่มีหัวคิ้ว แล้วก็หัวคิ้วค่อนข้างห่าง เขียนยังไงก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าทรงคิ้วมันไม่เหมือนกัน ข้างหนึ่งตรง ข้างหนึ่งโค้ง แล้ววันนี้คือแบบยังเขียนไม่ได้ดั่งใจตัวเองทักทีนึงอะคือคิ้วมันแทบจะไม่เป็นคิ้วแล้วอะคิ้วมันแทบจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะเขาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่เป็นคนผิวแห้ง ยกเว้นสิวอันนี้ไว้เม็ดนึงแล้วกันนะ มันไม่ใช่ไฝนะ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างยากที่จะทำยังไงให้แบบเวลาเขียนออกมาแล้วมันดูเท่ากัน มีหัวคิ้วแล้วหัวคิ้วไม่แปลก ซึ่งปกติหัวคิ้วทิปไม่ตรงไปเลยก็มนมนหายไปเลย หรือระหว่างวันนี้แทบจะไม่มีหัวคิ้วเลย นี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตดิฉัน วันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆ ว่าจะทำยังไงกับอีคิ้วทั้งสองข้างดิฉันดี ให้ง่ายๆอ่ะ ให้ใช้ชีวิตง่ายๆ แต่งหน้าเร็วๆ ระหว่างวันได้นี่คือเป็นอะไรที่ อยากได้มาก คิดว่าวิธีการสักคิ้วเนี่ยน่าจะดี แล้วสักคิ้วมันก็มีค่อนข้างหลายแบบนะ ถ้า สักคิ้วแบบรุ่นคุณแม่เนี่ย ทุกคนน่าจะเคยเห็น คือมันจะเป็นสีปื้นๆ เทาๆ เขียวๆ หรือบางคนออกม่วงไปเลยอ่ะ แล้วแบบคิ้วมันก็จะชัดจะเด่นแบบ พุ่งออกมา เวลาไม่แต่งหน้ามันจะแบบน่ากลัวนิดนึง ก็เลยไปหาข้อมูลว่าสักคิ้วมันมีอะไรยังไงบ้าง มันก็มีหลายแบบนะ แล้วก็จนไปเจออยู่แบบนึงที่มันรู้สึกว่า สักออกมาแล้วมันดูเป็นธรรมชาติ ปรับแต่งให้เข้ากับโครงหน้าแต่ละคนได้อะไรเงี้ย แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เราจะได้เป็นของแถมนะทุกคน หลังจากที่เราแบบมีมงกุฎของหน้าที่ชัดเจนแล้วใช่ป่ะ แล้วก็แต่งหน้าได้ง่ายขึ้นสะดวกใจมากขึ้นแล้วเนี่ย ดิฉันก็อาจจะได้เรื่องของโหงวเฮ้งเสริมเข้ามาด้วยสวยรวยเสน่ห์ค่ะคุณ เราก็เลยไปเจอคลินิกอยู่คลินิกหนึ่งที่แบบน่าสนใจ เราจะหาที่สักคิ้วเนี่ย หรือว่าอีมงกุฎของหน้าเราเนี่ย แล้วมันจะต้องอยู่กับหน้าเราไปอีกหลายๆปีอะเราคิดว่าเราจะต้องหาแบบคลินิกดีๆ หรือที่ที่แบบไว้ใจได้ แล้วก็คุณภาพโอเค แล้วเราก็ไปเจออยู่ที่หนึ่ง ซึ่งคลินิกเนี้ยเราว่าคุณภาพได้ ราคาถูกกว่าที่อื่นด้วย ได้ทั้งคุณภาพได้ทั้งราคา แล้วก็เป็นแบบอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้วย ซึ่งเราคิดว่าที่เนี่ยโอเคเว้ย แล้วจะโอเคอย่างที่คิดหรือเปล่า
Okay.
เดี๋ยววันนี้ตามทิปไปดูกันเลย แล้วเดี๋ยวไปปรึกษาหมอพร้อมกัน ไปจ้า ตอนนี้ทิปอยู่ที่ Watergate Pavilion วาร์ปมาแล้ว จอดรถไว้ข้างบน แล้วก็ ลงบันไดเลื่อนมานะคะ ทุกคนลงบันไดเลื่อนมาอยู่ที่ชั้นจีค่ะ ตื่นเต้นมากเลยอะไม่เคยเข้าวงการแบบศัลยกรรมทำสวยทำงามนอกจากดัดฟันเลยอะตัวเอง ไม่เคยสักคิ้วในชีวิต มาทำคิ้วคิ้วๆที่คลินิกศูนย์เลเซอร์คนจนนะคะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ไปตื่นเต้นว่ะ
เอาแมสแมส
ฮะ
แมสแมส
ใส่แมสก่อนนะทุกคน ช่วงนี้ก็ยังโควิดอยู่ เมื่อกี้ก็ใส่แมสมา ตื่นเต้น มาสิ ไม่เดินมาเหรอ สวัสดีค่ะอาจารย์โก้
สวัสดีครับ
ตอนนี้ทิพย์ก็อยู่กับอาจารย์โก้คลินิกศูนย์เลเซอร์คนจนแล้วนะ
อื มคือศูนย์ครับ
อาจารย์ศูนย์เรานี่ไม่ได้ทำเรื่องคิ้วๆอย่างเดียวเนาะ
ไม่ได้ทำคิ้วๆอย่างเดียวก็คือมีครบวงจรเลยเลเซอร์ทุกชนิดที่ที่อื่นมีที่นี่ก็มีเพียงแต่ว่าเราแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าที่นี่เนี่ยทำในราคามิตรภาพก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นศูนย์เลเซอร์คนจนไงครับ
ค่ะ อ๋อ อืม อ๋อ
อ่า
คือไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้กะโหลกกะลาไม่ได้ไก่กามาตรฐานเนี่ยเหมือนที่อื่นหมดเลย
แน่ แต่ว่าทำในราคาที่เราเข้าถึงได้ง่ายนะคุณ
ใช่ อย่างพื้นที่ที่เนี่ยเราก็คือ space เราจะใช้อย่างคุ้มค่า มันก็เลยทำให้
ค่ะ
cost เราเนี่ยลดลงทำให้เราสามารถรับให้บริการในราคาที่ถูกกว่าทั่วไปได้อะครับ
อืม อืม อ๋อ เราก็เลือกใช้สถานที่ที่
ใช่แต่คุณภาพ
ลดต้นทุนลง
ใช่ แต่คุณภาพเนี่ยไม่แตกต่างใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์ด้วยเรื่องคิ้วๆก่อน
อ่าครับ
ทิปมีปัญหากับเรื่องคิ้วมากเลยอาจารย์โก้ค่ะ
อ่าปัญหาคือ
จริงๆเป็นคนมีขนคิ้วนะคะ
ครับใช่ขนคิ้วเยอะพอสมควร
ใช่แต่ว่า
จริงๆเป็นคนโชคดีนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยต้องไปปลูกอยากได้คือมาสักเพราะว่า
อยากได้ขนคิ้ว
ขนคิ้วมันน้อยก็อยากให้แบบว่าเลียนแบบเสมือนจริงของขนคิ้วอะไรเงี้ยการที่มีขนคิ้วอยู่แล้วเป็นอะไรที่โชคดีนะครับ
อ่า ค่ะ แต่เป็นคนไม่มีหัวคิ้วค่ะอาจารย์ อันนี้ที่เขียนมานิดนึงด้วยความที่แบบว่าทนไม่ได้ที่จะออกจากบ้านด้วยความไม่มีคิ้วแล้วก็รูปทรงของทิปอะทิปรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกัน
อ่าครับผม
ของทิปข้างหนึ่งมันจะแบบโค้งๆอีกข้างหนึ่งจะแบบตรงๆหน่อย
อ่าจริงๆแล้วหน้าของคนเราเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โครงกระดูกทั้งสองฝั่งเนี่ยจะไม่เท่ากันอยู่แล้วข้างหนึ่งอาจจะนูนกว่าข้างหนึ่งอาจจะเตี้ยกว่าอะไรเงี้ยเป็นอยู่แล้วทุกคนแม้กระทั่งดาราก็เป็นเพราะฉะนั้นเรื่องตรงเนี้ยอย่าเพิ่งไปกังวลสิ่งที่เรา
อืม อ่า
Okay.
ทำได้ก็คือเราจะมาออกแบบให้มันมีความ balance เข้ากับหน้าทั้งสองข้างมีความ
อืม
balance กัน นั่นน่ะสำคัญที่สุดครับ
อ๋อ แล้วอาจารย์แล้วมันช่วยเรื่องโหงวเฮ้งเรื่องดวงอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
จริงๆแล้วมันช่วยนะ คืออย่างเขาบอกว่าคนที่คิ้วเนี่ยหางคิ้วเนี่ยยาวกว่าตาเนี่ยก็จะเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนมีคนรักมีคนเอ็นดูคิ้วที่ตรงก็จะเป็นคนที่กล้าตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วผมโดยอาจารย์เองมองว่าอาจารย์ออกแบบให้
อ๋อ อืม
ตัวของลูกค้าเองก็ต้องมีความมั่นใจแล้วก็ชอบด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเรามีความชอบและมีความมั่นใจมันก็จะเป็นพลังออกมาจากข้างใน
อืมอันนี้จริง
นั่นอันนี้มากกว่าที่สำคัญมากกว่าคำว่าโหงวเฮ้ง
ใช่ เขาบอกว่าเสริมบารมีรวยปังๆเลยแต่ว่านอนอยู่บ้านเฉยๆคุณ
ใช่
เงินจะเข้าตรงไหนอะคะ
ก็ไม่เข้า
อ่ะโอเคอาจารย์แล้วตอนนี้ที่เราจะทำต้องมันมีกี่ขั้นตอนยังไงบ้างอืม
แต่ก่อนที่เราจะลงมือเราต้องมีการออกแบบถูกไหมครับ
ค่ะอืม
แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันว่าเรามั่นใจไหมถ้าเรามั่นใจเราถึงทำ
ค่ะ งั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่าเนาะอาจารย์
ครับ
ไปครับลุย ลบคิ้วก่อนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับมาเดี๋ยวลบให้
ห้ามแอบดูแต่ต้องดูแล้วแหละ ฮัลโหล หลังจากที่อาจารย์โก้ดูทรงคิ้วให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้ก็เป็น ขั้นตอนการใส่ยาชา ถึงแม้ว่าหัวใจจะชินชาแต่ว่าคิ้วยังไม่ชานะจ๊ะทุกคน โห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 นึกว่าตัวเองเป็นซันตาคลอสนะตอนนี้ อาจารย์ท้ายเสร็จแล้วนะอันนี้ก็เป็นยาชาเราก็จะนอนรอกันไปค่ะคุณซันตาคลอสขอนอนรอสักครึ่งชั่วโมงหรือ40นาทีนะคะ ไม่ได้ขอนะเขาบอกว่าให้รอ
Okay.
ก็คือจะทำต่อก็ไม่ได้เข้าใจปะ ใกล้ขนาดนี้สิงเลยปะ ฮัลโหลเป็นไงคะมงกุฎใหม่ของฉัน คิ้วๆไหมทุกคน นี่อันนี้คือ finish look แล้วใช่ไหมอาจารย์
เป็นไงครับชอบไหมอ่ะ
ถูกใจนะอาจารย์ เดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากนี้ 7 วันใช่ไหมคะ ที่จะลอกแล้วมันจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็อาจจะต้องมาซ้ำไหม แต่ว่าโดยปกติแล้วก็คือต้องซ้ำใช่ไหมคะ
ควรจะเนาะอือฮึ
ต้องกลับไปแล้วก็ดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
หลักๆเลยเนี่ยครับก็คืออย่าเอามือไปโดนอย่าไปเกาไปแกะอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะทำให้ติดเชื้อได้นะครับผมถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามีอาการคันอะไรเงี้ยเราก็ใช้น้ำเกลือเนี่ยนะครับที่ล้างแผลนะครับเช็ดบางๆทำความสะอาดบางๆอยากที่จะให้หลีกเลี่ยงโดนน้ำนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีการติดเชื้อได้
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าเราจะมียาให้ทา3วันแรกจะเป็นยาฆ่าเชื้อนะครับทาเช้าเย็นแล้วหลังจากนั้นวันที่4ถึงวันที่7ก็จะเป็นขี้ผึ้งบำรุงผิวไม่ให้ผิวหนังมันลอกออกไปแล้วสีมันจะได้อยู่ติดทนนาน
เหมือนไม่ยากนะทุกคนห้ามโดนน้ำอย่างเดียว
อืม
แล้วจะล้างหน้ายังไงอ่ะอาจารย์
ก็คือเราก็ใช้ cleansing เนี่ย วนถูบริเวณที่ไม่โดนคิ้วนะครับแล้วก็อาจจะใช้
ค่ะ สำลีช่วย
สำลีเช็ดออกอะไรเงี้ยอือฮึ
นี่ก็คือแบบ finish look แล้วเนาะ หลังจากนี้ก็ไปดูแลตามที่อาจารย์โก้บอก แล้วก็อีกเดือนหนึ่งเราก็มาเจออาจารย์โก้กันใหม่นะจ๊ะ สำหรับอันนี้เนี่ยราคาพิเศษมากที่เนี่ยก็ทิปว่าไม่แพงนะ 5,990 บาทเองใช่ไหมอาจารย์โก้
ใช่ครับแต่เดี๋ยวก่อนนะเห็นทางร้านเขาแจ้งมาทางคลินิกเขาแจ้งมาว่ามีโปรพิเศษ Early Bird สำหรับ10ท่านแรกนะครับถ้าเกิดติดต่อเข้ามานะครับผ่านทางเพจของคุณทิพย์นะครับจะได้ส่วนลดเหลือเพียง 4,500 บาทนะครับยังไงก็รีบๆกันนะครับ
ติดต่อมาที่นี่เลยก็ได้ เดี๋ยวที่ขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้ตรงนี้ตรงนี้
อ้ายตรงนี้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 
<laughs> ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะจ๊ะทุกคน
เออเออ
4,500 บาทสำหรับ 10 คนแรกนะ รีบมารีบมา โอ้โห ราคานี้ได้พิเศษกว่าทิปอีกอะรีบมาเลยนะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย เดี๋ยวเพิ่งคลิปยังไม่จบ เดี๋ยวทิปจะอัปเดตอีก 7 วันให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์โก้ค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
สุดยอดเลย สวยปะ สวยปะ
<laughs>
<laughs> คันคิ้วอะทุกคน คัน แต่ข้างหลังมันไม่มีหางคิ้วเลยหางคิ้วหาย และนี่ก็คือคิ้วใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมของ THIPSTER เป็นไงครบ7วันแล้ว โอ้โห สบายใจสักทีนะ ได้เขียนคิ้วได้แต่งหน้าสักทีหนึ่ง นี่คือแบบลุคแต่งหน้าปกติเลย ไม่ต้องมีอะไรมาก คือรองพื้นปุ๊บเขียนคิ้วลิปสติกคือจบแล้ว makeup no makeup makeup no makeup ไหม หรือยังรู้ว่าแต่งอยู่ดี คือคิ้วเนี่ยเขียนง่ายมาก เขียนแค่แบบตรงที่เขาสักเอาไว้อยู่แล้วใช่ป่ะ ชีวิตมันดีมาก ง่ายมากอะทุกคน คือแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วจริงๆ เขียนตามรอยไปเลยอะแค่นี้เอง จะแต่งหน้าที่ไหนเหรอ ในรถเหรอ หรือรีบไปไหนเหรอ โอ้สบายค่ะ THIPSTER ไม่ต้องแบบมานั่งฝนคิ้วหรือว่าแบบกังวลว่าเมื่อไหร่คิ้วมันจะเท่ากันสักที เพราะว่ามีโครงคิ้วอยู่แล้วไง มีมงกุฎของหน้าแล้วจ้า คือแบบมีคิ้วแล้ว แค่นี้จบปังไปเวอร์ค่ะ ไปต่อ feel ตอนทำ มันก็จะแบบได้ยินเสียงนะทุกคน ทุกครั้งที่อาจารย์เขาลงเข็มใช่ไหม ในการกรีดเนี่ย มันก็จะแบบมีเสียงแบบชุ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 บเหมือนคนฉีกกระดาษอะ คือตอนที่ทำนะทุกคน ถ้าบอกว่าไม่เจ็บเนี่ยคือโกหกอะทุกคน คือจริงๆมันก็เจ็บแหละ คืออยู่บนเขียงแล้วจะแบบอาจารย์คะไม่ทำแล้วค่ะ มันก็ไม่ได้แล้วนะทุกคน อดทนไว้เพื่อความสวยของเรา ช่วงที่ทายาชานะ คือก็จะแบบเย็นๆฟินๆ หลังจากที่ยาชามันออกฤทธิ์แล้วใช่ไหม แล้วอาจารย์เขาก็จะมากรีดเส้นให้เราอะไอ้ช่วงนั้นคือแบบสบายๆจ้า คือนอนคือจะหลับแล้ว แต่ว่ามันจะมีช่วงที่แบบเหมือนโดนปลุกขึ้นมา ฤทธิ์ยาชามันเริ่มหมดแล้วเว้ย แล้วมันก็จะแบบ เจ็บๆ เริ่มเจ็บแล้วอะเริ่มเจ็บขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็จะแบบอาจารย์คะไม่ไหวแล้วอะขอเติมยาชา คืออาจารย์ก็จะเติมยาชาให้เราค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการดูแลต่อ เราก็ดูแลตามที่อาจารย์แนะนำนะ คือ 7 วันเนี่ยห้ามโดนน้ำเลยทุกคน วิธีการล้างหน้าของเราก็คือใช้สำลีชุบน้ำเกลือ น้ำเกลือแบบล้างแผลอะไรเงี้ย แล้วก็เช็ด ช่วงหลังๆ เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วอะเราก็เริ่มใช้โฟมล้างหน้าในการล้างด้วย ใช้สำลีชุบน้ำเกลือนั่นแหละ เช็ดเช็ดเช็ดออก เราคิดว่าดูแลไม่ยากหรอกแค่ 7 วันเอง แต่ว่ามันจะเป็น 7 วันที่ยาวนานนิดหนึ่งนะทุกคน <laughs> ก็แต่ว่าเราผ่านมันมาได้ค่ะทุกคน เราก็เลยคิดว่าทุกคนต้องผ่านมันไปได้นะ แต่ว่ามันจะมีช่วงที่เรารู้สึกรำคาญอยู่นิดนึง ก็คือช่วงที่มันเริ่มลอกอ่ะ มันลอกเป็นเส้นๆ เป็นแผ่นๆออกมา โอเค ถ้ามันเป็นแผ่นใหญ่มันก็ร่วงติดออกมาเลย หรือว่าแบบร่วงให้เห็นเลยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะมีแบบเป็นสะเก็ดสะเก็ดอะมันแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย มันชอบร่วงเข้าตาทุกคน เราก็ต้องเคลียร์ออกจากแบบ ช่วงขนตาหรือว่าช่วงอะไรที่มันเข้าไปทำให้มันเคืองตานิดนึงหลังจากนี้ก็ชีวิตดีแล้วนะคะไม่ร่วงแล้วอ่ะมันเลยช่วงลอกไปหมดแล้วเนาะก็แบบสบายใจแล้วอะทุกคนพอหลังจากมันลอกครบเนี่ยทิพก็มานั่งดูว่าตรงไหนเนี่ยมันจางหายไปบ้างหลังจากที่มันลอกไปแล้วทิพก็เตรียมแล้วแหละว่าจะไปเก็บงานให้มันเป๊ะๆปังๆแต่ว่ามันก็อยู่ในคอร์สเขาอยู่แล้วในการแถมมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สักเสร็จไปแล้ว1เดือนมันแน่นอนอยู่แล้วแหละหลังจากสักมันจะต้องจางลงไปใช่ไหมเติม2รอบอะไม่สวยก็ให้มันรู้ไปดิถูกปะรอบแรกเนี่ยโอเคอาจจะได้โครงที่แบบยังไม่ชัดมากยังไม่ถูกใจเพราะรอบแรกเรายังไม่รู้ว่าคิ้วมันจะออกมาเป็นลักษณะไหนเพราะว่าครั้งแรกที่ทิปไปทิปไม่เคยมีประสบการณ์การสักคิ้วมาก่อนเลยทิปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทิปจะบอกอาจารย์เขายังไงดีว่าอาจารย์คะอยากได้ทรงนี้ค่ะอาจารย์คะอยากให้คิ้วมันออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเราเชื่อว่าถ้าไม่มีประสบการณ์การแต่งหน้าที่ดีแบบเรารวมไปถึงไม่เคยมีประสบการณ์ในการสักคิ้วด้วยมันก็จะแบบค่อนข้างยากนิดนึงกับการที่จะบอกว่าเราอยากได้ทรงคิ้วแบบไหนพอมันได้รอบแรกไปแล้วอ่ะมันจะบอกเราเองว่ารอบที่2เราอยากให้มันออกมาเป็นแบบไหนเพราะว่ารอบแรกมันมีโครงแล้วถูกปะเราก็จะแบบ เอ๊ะอยากได้ตรงนี้อีกหน่อยนึงเอ๊ะหางคิ้วมันต้องออกมานะเอ๊ะหัวคิ้วมันจะต้องมีอีกนิดนึงนะมันจางลงไปทุกคนรอบ2เป๊ะแน่นอนจ้ะอันนี้แล้วแต่คนนะอยากเติมก็ได้ไม่เติมก็ได้สำหรับใครที่ครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็แบบโอเคแล้วเป๊ะเวอร์แล้วแล้วก็แบบดูเป็นธรรมชาติแล้วอยากได้แบบนี้แหละก็โอเคแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนมันชื่อว่าสักคิ้วถาวรก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้อยู่กับเราถาวรนะมันอยู่แค่ปี2ปีซึ่งมันเป็นข้อดีนะที่มองว่าเทรนด์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเว้ย แล้วใครที่มีปัญหาเรื่องทรงคิ้วเหมือนทิปนะหรือว่าไม่ได้เหมือนกันก็ตามคือทุกคนน่ะก็จะน่าจะต้องมีแบบปัญหาคิ้วเฉพาะของตัวเองเนี่ยทุกคนก็สามารถไปปรึกษาที่คลินิกได้ไปปรึกษากับอาจารย์โก้ได้นะแล้วที่สำคัญนะทุกคนได้ราคาพิเศษสำหรับคนที่ดู THIPSTER อยู่ตอนนี้ด้วยโอ้โห ดีใจแทนอ่ะเพราะว่าทิปได้ราคาแพงกว่านี้เขาลดให้เป็นราคาพิเศษเลยสำหรับคนที่ดู THIPSTER อยู่ตอนนี้ได้ในราคาที่ 4,500 บาทเองค่ะทุกคนคือทิปว่ามันคุ้มนะเว้ยราคาเนี้ยเข้าไปที่ศูนย์เลเซอร์คลินิกคนจนได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ข้างใต้แล้วก็เบอร์โทรด้วยแล้วก็บอกเขาว่าจาก THIPSTER จ้ามีจำนวนจำกัดนะไปทำเหอะจริงๆเชื่อทิปแลกกับคิ้วที่มันสวยได้รูปนะแล้วก็แบบโครงชัดเจนขนาดเนี้ยทิปว่าคุ้มเวอร์มากร้านที่เลือกทำโคตรสำคัญเลยทุกคนเพราะว่าคิ้วมันต้องอยู่กับเราไปอีกนานใช่ไหมปี2ปีเลยเพราะฉะนั้นนะต้องเลือกร้านที่เราไว้ใจได้มันอยู่บนหน้าเราอะทุกคนก็ต้องมีมาตรฐานมีความปลอดภัยรวมไปถึงราคาที่ดีด้วยซึ่งคลินิกเนี้ยทิปสกรีนแล้วทุกคนแล้วก็ลองแล้วด้วยซึ่งมันโอเคอะ happy มาก happy เวอร์อยากให้ทุกคนไปลองทำร้านนี้นะ วันนี้ต้องไปแล้วนะ ส่วนจะไปคาเฟ่ที่ไหนหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ไปเจออะไรเนี่ย ต้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะทุกคนฝากช่อง THIPSTER ด้วย วันนี้ทิปไปก่อนแล้ว ไปไหนดีนะ คิ้วปังแล้วอะ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย คิ้วปัง ปังไม่ไหวแล้วอะ คิ้วมา